If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I
สวัสดีครับ กีต้าร์เงินแม่ อี พี ที่ ยี่สิบ นะฮะ อ่า อี พี นี้ผมจะนำการเล่น Tapping Pentatonic มาฝากเพื่อนๆกันนะฮะ ก็ เป็น Tapping แบบง่ายๆสั้นๆนะฮะ ช่วงหนึ่งก็นำมาฝากกัน ใจผมอยากจะสาธิตอยากจะนำมาฝากในบริเวณ E minor นะฮะ แต่บังเอิญว่ากีตาร์ของผมเนี่ยมัน เวลากีตาร์โปร่งมาเล่น tap ลงไปเนี่ยเสียงโน้ตมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ผมขออนุญาตเป็นเอ่อเป็น A minor แล้วกันนะครับ มันชัดดีนะฮะ ก็หลังจากที่ผมเล่นเสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกวิธีการและตำแหน่งต่างๆนะฮะ ให้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากนำไปฝึกเล่นกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ กีตาร์ผม drop สายเป็น D เสมอนะครับ โอเค ไปรับชมได้เลยนะครับ โอเคครับ มารับชมวิธีการเล่นกันได้เลยนะฮะ ก็เริ่มจาก A minor Pentatonic แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไล่ Pentatonic ได้แล้วก็จะเข้าใจในการเล่น Tapping อันนี้ง่ายขึ้นนะฮะ เป็นการเล่นแบบง่ายๆนะครับ ก็ใช้นิ้วชี้นะ Hammer on ครับ A ที่ A นะฮะ แล้วเพื่อนๆจับเสียงไปได้เลยนะว่าผมเล่นในตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ผมจะไปอย่างช้าๆนะครับ โอเค ช่องที่ห้านะ เส้นที่หก Hammer on ครับช่องที่แปดครับ แล้วก็แท็บลงไปนะ ช่องที่สิบ เสียงที่ได้ครับ ต่อไปครับ ชุดแรกนะครับจะเป็น ต่อไปนะ ชุดที่สองนะครับ สายที่ สายที่ห้านะ ช่องที่ห้าครับ นิ้วชี้ เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ และ โอเค ชุดที่สองจะเป็น ต่อไปชุดที่สามครับ ช่องที่ห้านะฮะ นิ้วชี้นะครับ แฮมเมอร์ออกลงไปสายที่สี่ นิ้วนางครับ แท็บครับ และ เสียงที่ได้ครับ ต่อไปครับสายที่สามนะครับ hammer on ครับ ช่องที่ห้า hammer on ช่องที่เจ็ดนะครับสายที่สามต่อไป tap ครับช่องที่สิบสอง เสียงที่ได้ครับ และ โอเคจะไปอย่างช้าๆตั้งแต่เริ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ไล่คล่องแล้วก็สามารถขยับเลื่อนไปเป็น G minor หรือจะขยับมาเป็น C minor ก็สุดแล้วแต่เลยครับ ก็ถ้าเล่นเสียงแบบนี้ถ้าเล่นในในเนี่ยก็จะฟังออกมาดูเอ่อเพราะนะครับเพราะดีนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามและรับชมกันนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ